สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทิกเกอร์นะครับ วันนี้นะครับทิกเกอร์มานั่งกินข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวทิกเกอร์นะครับจะไปหาดใหญ่พาพาหม่าม่าไปหาดใหญ่นะครับ พอดีหม่าม่าต้องไปหาหมอนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดครับทิกเกอร์ก็เลยนี่นะครับเราอาจจะกลับมาประมาณวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ทิกเกอร์ได้โทรบอกครูว่าลาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเขามีขนมมากมายครับแล้วก็ไปเอาวิตามินซีกับกล้วยน้ำว้ามาเลยครับ เอามาหวีนึงครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อยาวๆเลยครับ หลังจากเรามาถึงที่นี่นะครับเราใช้เวลาไปกว่าแปดชั่วโมงนะครับเพราะว่าคือคุมความเร็วไม่ค่อยได้นะครับบางทีรถก็ติดบ้างบางทีรถก็แบบทางกว้างบ้างนะครับบางทีรถก็ทางตรงนะครับแล้วเนี่ยครับแล้วสุดก็มาถึงนะครับนี่ตอนนี้นะครับเรามาที่กินเวนะครับพอดีหิวมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปโรงแรมกันครับเรากินอาหารอะไรเสร็จครับตอนนี้กำลังซื้อของกันอยู่ครับ ต้องแลกคูปองนะครับที่นี่ ตอนนี้ครับเราสั่งอาหารใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราไปนั่งกินแล้วเดี๋ยวเราไปโรงแรมกันเลยครับ ที่นี่ครับเราไม่ได้มากินแค่อาหารอย่างเดียวนะครับนี่คือโซนอาหารนะครับเรามาซื้อเสื้อผ้านะครับ พอดีที่ก็ลืมเอาชุดว่ายน้ำมานะครับที่โรงแรมนะครับ โรงแรมบ้านนภากับอิงฟ้าครับตรงตรงนั้นเขามี อ่าสระว่ายน้ำครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อืม ราคานะครับก็ใช้ได้นะครับและอร่อยด้วยครับ เดี๋ยวเรากินกันเสร็จก่อนนะนี่ก็สั่งซูชิมานะครับแล้วก็มีข้าวมันไก่ทอดนะครับเดี๋ยวกินกันเลยครับ ตอนนี้ครับเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป ช้อปปิ้งหาเสื้อผ้าก่อนนะครับพอดีที่โรงแรมนะครับมีสระว่ายน้ำมาด้วยนะครับแต่นี่ก็ลืมเอาชุดว่ายน้ำมานะครับเดี๋ยวเราไป ซื้อกันเลยครับ แล้วก็ไปเดินเที่ยวเล่นนะครับไปกันเลยครับ วันนี้ครับอากาศดีนะครับมีฝนตกช่วงบางช่วงนะครับ แต่ก็ไม่ตกหนักนะครับวันนี้
ไหนวะ เอาแต่กางเกงเหรอคะ
เจอแล้วครับร้านขายชุดว่ายน้ำครับ นี่เดี๋ยวเรามาซื้อชุดว่ายน้ำมาก่อนนะครับ อยากรู้ว่ามีกางเกงไหมครับไม่ไม่เชื่อไหมครับ เวลาดิ นั่งครับ บีบตาเอ๊ะเอ๊ะ วันนี้นะครับ ทุกคนครับเป็นวันที่สองของที่ที่ก็มาเที่ยวหาดใหญ่นะครับ วันนี้นะครับมื้อเช้าได้ก็พามากินไก่ทอดเดชานะครับ ที่ข้างหลังเราเลยครับ เป็นไก่ทอดดั้งเดิมของหาดใหญ่นะครับ คือเดี๋ยวต้องไปกินกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
เพราะว่าในเน็ตมันบอกเปิดสิบเอ็ดโมง อันนี้มันเป็นข้าวอินเดีย
อินเตอร์เรีย
ข้าวมัสมาเกตเออข้าวมัสอะไรนะมัสบาเกตมัสมาเกตเออมัสมา
ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราสั่งนะครับคือสั่งไก่ทอดจานใหญ่นะครับ มาถึงแล้วครับ มาดูนะครับว่าจะอร่อยไหมครับ นี่ครับก็เป็นแบบข้าวแบบ ข้าวหมกไก่นี่คือข้าวของอินเดียนะครับที่เราน้องไม่ได้กินนะครับ แล้วก็มีโต๊ะเลื่อนเหมือนโต๊ะจีนนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีแล้วก็มีนี่หอมเจียวของโปรดด้วยนะครับอันนี้ก็อย่างชอบนะครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ บรรยากาศในร้านนะครับก็คือคนเยอะนะครับตอนแรกนะครับดูเอ่อ Google Map นะครับเขาบอกว่าเปิด สิบเอ็ดโมงก็ต้องไปขับรถเลยลอยครึ่งชั่วโมงพอมาดูเอาเขาไม่ได้แก้ไขนะครับเขาเปิดประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยครับ เดี๋ยวเราอาหารครบอยู่นะครับ ขาดไปได้หอมเจียว
Ah, siapa bawa kereta tu harap maklum parking boleh sikit nah kereta tu. Lai putih merah, harap maklum jangan parking nah. Ah, tele sama eh, lai putih merah. Parking ikut jalan. Nah, saya tak ada harga ni, dia kedai lagi, tak patah lagi.
อืม
Ah, cuba pergi lagi kereta, siapa kereta lah.
อันนี้ครับเราอิ่มกันแล้วนะครับ รสชาติของไก่นะครับไก่อันนี้นะครับ ก็รสชาติอร่อยครับเนื้อเยอะเนื้อนะครับแล้วก็นี่นะครับที่เป็นแกงจืดครับ แต่ตอนแกงจืดนะครับเป็นเหมือนเป็นแกงจืดหมูสับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นแกงจืดไก่สับนะครับพอดีที่นี่เขาเป็นอิสลามกันนะครับเขาเป็นอิสลามกันแล้วก็มีคนมาเลเซียนะครับ นี่ก็ถามป๊าป๊าไม่เข้าใจนะครับว่าที่เขาพูดไม่พูด ไม่แล้วก็พูดมาออกลำโพงนะครับพูดภาษาอะไรเขาพูดภาษามาเลครับ แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวพาหม่าม่าไปหาหมอนะครับ แล้วหลังนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันที่อื่นกันต่อนะครับรอบ่ายโมงเพราะหม่าม่าไปหาหมอบ่ายโมงนะครับคลินิกหมอเปิดบ่ายโมง เดี๋ยวไปกันเลยครับ นะครับหลังจากเรากินข้าวกันไม่นานนะครับคนมาเยอะมากเลยครับเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ครับคิวยาวไปถึงหัวถนนเลยครับเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ หลังจากตอนนี้นะครับที่เรากินข้าวเสร็จนะครับแล้วก็มาเที่ยวเล่นที่สวนสาสวนสาธารณะ หาดใหญ่นะครับนี่เราขึ้นมาบนเขานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิวกันครับ เห็นเจอมัสยิดด้วยครับตอนขึ้นมา ตอนขึ้นมาตกใจหมดเลยครับได้ยินเสียงล้อลากปื๊ดไป เดี๋ยวเราไปต่อครับ นี่นะครับมีระฆังให้เขาเล่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เคาะไปเรียงแถวนะครับ อยู่นี่นะครับเราจะเห็นหาดใหญ่ได้ทั้งอำเภอเลยนะครับ แล้วก็แบบโอ้โหแบบใหญ่นะครับ ก็ตามที่เขาเรียกนะครับหาดใหญ่ แล้วตรงนู้นเป็นทะเลสาบนะครับของสงขลานะครับโอ้โหใหญ่เยอะ เป็นมุมนี้เห็นหมดเลยครับ ใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ที่หาดใหญ่นะครับ วันนี้ครับเวลาก็ผ่านมาสมมตินะครับประมาณ ประมาณเที่ยงสามสิบห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปไม่ทันนะครับถ้าใครสงสัยนะครับว่าทำไมไม่ไปตอนบ่ายโมงอาจจะไปไม่ทันแล้วพ่อหม่าม่านัดกับหมอไว้ตอนบ่ายโมง ตอนนี้นะครับก็คือแบบ ถ้าถ้าหม่าม่านะครับถ้าหม่าม่าได้เนาะถ้าหม่าม่าได้แบบ ได้ไปหาหมอนะครับแล้วถ้าหมอแล้วถ้าหมอให้ออกแล้วถ้าหมอให้ ให้กลับบ้านได้ใช่ไหมก็อาจจะเที่ยวต่อหรือถ้าหมอให้หม่าม่านอนโรงพยาบาลก็อาจจะอาจจะนอนต่อที่นี่คือคืนนึงครับ หลังจากตอนนี้นะครับหมาม่าหาหมอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ออกมานะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปเบตงกันนะครับ ซึ่งป๊าป้าไปมาแล้วครับ แต่นี่ก็ไม่รู้นะครับ แล้วนี่ก็ไม่รู้นะครับว่าอยู่ที่ไหน
ยายขอให้พาไป ยายขอให้พาไป
นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองข้ามไปชายแดนประเทศหนึ่งนะครับ